สวัสดีครับเอ่อผู้รักการฝึกกิมด้วยนะครับผม วันนี้ก็เข้ามา แนะนำเพื่อนๆการต่อ การต่อสายไฟคอมเพรสเซอร์ตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดา ไม่ใช่ตัวท็อปมาตัวธรรมดาครับ โดยการใช้ capacitor นะครับ ก็เวลาเราต่อนี่มันสายมันมั่วหมดแล้วนะครับตัวนี้ตัวนี้บอร์ด บอร์ดของตู้เย็นมิตซูนะครับตัวนั้นก็คอมเพรสเซอร์ของมิตซูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test คอมเพรสเซอร์โดยไม่ผ่านบอร์ดนะครับ test โดยไม่ผ่านไม่ผ่านบอร์ดนะครับไม่ผ่านบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยว ก็แยกก่อนนะครับสายไฟนะครับ ก็ เอากันง่ายๆนะครับจับสาย common หรือว่าสายที่ต่อกับ overload ก่อนนะครับก็คือเส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้ก็เส้นขาวเส้นขาวเข้าหาเส้นดำนะครับ คู่นี้ก่อนแล้วก็ เอ่อ run นะครับ run run จะเข้า capacitor หนึ่งตัวแล้วก็เข้าไปหาแจ็คชุดหนึ่งแล้วก็เข้าหาไฟนะครับ run นะครับก็สีเดียวกันหมดนะครับก็ต่อไม่ยากนะครับ แล้วก็สตาร์ทต่อเข้ากับสีดำนะครับขั้ว ธรรมดาอยู่ประมาณนี้นะตระกูลคุณทอนตระกูล หลายๆรุ่นนะครับยกเว้นฮิตาชินะครับ ก็คือ ขามันมีสามขานะครับ ด้านบนสุดก็คือ เดี๋ยวถอดให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขามีสามขาเต็มเลยเก็บเลย เอ่อมี ด้านบน common นะครับ run ถ้าเราหันหน้าเข้าหา ชุดแจ็คเสียบเข้าหา ตัวแจ็คนะครับ ประมาณนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ยกเว้นฮิตาชินะครับก็ common นะครับ run start นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ไหนน้องกิมต่อนะครับต่อ ก็อย่าให้ถ้าเราไม่อยากมึนก็คือเราต่อนี้ก่อนน้องกิม ต่อสาย common ก่อนนะครับเส้นสีดำเข้าหาเส้นสีขาวนะครับ อย่าลืมแปะเทปให้เรียบร้อยนะครับสำหรับงานวันนี้ นะครับ test เหล็กไฟก็ได้นะครับใช้เหล็กไฟก็ได้แต่ว่าสายแข็งนะครับพอดีคอมมันเก่าแล้วครับ test ดูว่าคอมมันทำงานหรือเปล่านะครับ โดยใช้ชุดสตาร์ทของมันเองนะครับเดี๋ยวผมค่อยแนะนำการใช้ชุดสตาร์ทแบบแบบเกนะครับแบบเกนะครับ อ่าแบบเกวิชาโจรของอาจารย์ไพศาลนะครับ นี่ของคุณเชษฐ์เอาธรรมดาก่อนนะครับ นะครับก็ลองดูว่าคอมมันเดินไม่เดินนะครับ test คอมดูก่อน พอดีคอมเพิ่งถอดมาครับพอดี เอ่อลูกค้า ผมว่าจะใส่ คอม second ให้ลูกค้านะครับล็อก second second ให้ลูกค้านะครับ เพื่อลดรายจ่ายของลูกค้านะครับ คอมลูกนี้ถ้าซื้อใหม่ก็ตกประมาณ สองพัน กว่านะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับคอม second ก็อยู่ประมาณ แปดร้อย นะครับ เราซื้อมา แปดร้อย ถึงพันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่าสกอตเทปด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องกิมเป็นคนแสดงวันนี้นะครับ น้องกิมสุดหล่อนะครับ แรงดีคนนี้แรงดีนะครับ นะครับแรงดีไม่มีถอย นะครับก็แจ็คใช้แจ็คเดิมของมันนะครับรื้อมานะครับ อันนี้ก็บอร์ดก็ใช้นะครับ ก็ขายบอร์ดไปเลยนะครับ แปดร้อยนะครับบอร์ดขายแปดร้อย เดี๋ยวให้น้องกิมเคลียร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test ดูว่า ก็สำหรับคอมเพรสเซอร์ทุกรุ่นนะครับสำหรับรุ่นธรรมดามันก็มีสามขานะครับ สามขาหรือสองขาแล้วแต่นะครับ อันนี้ขาไม่เท่ากันนะครับ น่าจะมี มีเหล็กงอหนึ่งอัน ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คดอยู่ ฝั่งซ้ายมือผมนะครับน่าจะน่าจะคดอยู่ เดี๋ยวค่อยเคาะนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องดูก่อน ก็ หรือไม่ก็ต่อเข้าสาย อ่า run ก่อนก็ได้ run มันจะมี run มันจะต่อเข้ากับ ขาคอมหนึ่งเส้นแล้วก็ไฟ อ่า neutral นะครับ แล้วก็ neutral นะครับ อันนั้นไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นไม่เกี่ยวสีน้ำตาลไม่เกี่ยว น้ำตาลสตาร์ทนะครับขาสตาร์ทไม่ต้องวัดนะครับดูจากสีก็รู้แล้วครับ นะครับไม่ต้องวัดดูจากถ้าเราทำงานนานๆเราจะรู้นะครับไม่ต้องวัดนะครับ บางครั้งมันระบบ mechanic ด้านในมันเสียนะครับเหมือนลูกทรงลูกสูบมีปัญหา นะครับ อ่าหลวมลิ้นแตกนะครับ มันมีอาการวันนี้ที่ละเอียดขึ้นมาอีกนะครับเอาเส้นนี้ด้วยครับเส้นนี้ด้วย นะครับ สามเส้นนะครับสามเส้น ก็ ต้องหัดหัด ดู one line นะครับ one line ก็คือวงจรของคอมเพรสเซอร์นะแต่ละรุ่นมันเหมือนกันหมดนะครับ อย่าดูตามสีนะครับแล้วก็อย่าดูตามความรู้สึกนะครับ นะครับ นะครับนะครับนะครับน้องจิมน้องจิมกำลังจัดอยู่นะครับ กำลังจัดอยู่ ต่อสาย common นะครับตรงนี้เอ้ไม่ใช่ common ไอ้ run run นะครับมันก็มีสามเส้นนะครับเข้าตัวนี้ capacitor ตระกูล Panasonic ตัวนี้นะครับกี่ไมโคร สี่ไมโครฟารัดนะครับสี่ สี่ร้อยโวลต์นะครับตัวนี้นะครับก็เกรดดีอยู่นะครับตัวนี้นะครับ โอเค อ่าเข้าอีกเส้นหนึ่งโอเคสีน้ำเพราะมันมาเป็นตามสีแล้วครับเราไม่ต้องยุ่งยากนะครับ อ่าโอเคสกอตเทปหน่อย สักนิดนึงไม่ต้องกลัวหมดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ อ่า test โดยน่าจะไม่ต้องวัดแอมป์หรือวัดแอมป์นะครับเดี๋ยวไปหาปลั๊กแอมป์เอามาแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหาปลั๊กแอมป์ก่อนนะครับไอ้น้องกิมพันโซเทปพังๆนะครับ ก็ปลั๊กแอมป์อยู่ไหนแล้วโอเคนะครับนี่ปลั๊กแอมป์ที่ใช้อยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เอ่อสนใจทำปลั๊กก็ดูนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับปลั๊กแอมป์ตัวนี้วัดแอมป์วัดแอมป์โวลต์วัตต์นะครับได้หมดนะครับ test นะครับมีตัวระบบ safety ไฟเกินไฟกงไฟเกินได้หมดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทำเองที่ก็ได้นะครับ safe safe นะครับแล้วก็ใช้ปลั๊ก นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ไฟขึ้นแล้ว ยังไม่ได้มันยังไม่ต่อสตาร์ทนะสตาร์ทสีน้ำตาลโอเค เดี๋ยววัดกับปลั๊กแอมป์เลย นะครับ สตาร์ทสีน้ำตาลยังไม่ต่อเลย ใจอยู่ที่หญิงนะครับ ใจอยู่ที่หญิงก็ประมาณนี้นะครับ จิตใจอยู่ที่สาวๆก็เลยประมาณนี้ครับเด็กๆนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ โอ้โอ้โอ้ นะครับ ก็นะครับขอบคุณร้านอินเตอร์เซอร์วิสแอร์นะครับสุราษฎร์ธานี ศูนย์แปดหนึ่งห้าสามหกหกศูนย์สามนักงานตู้เย็น ตู้แช่แอร์นะครับ จำหน่ายติดตั้งนะครับซ่อมนะครับผม โดยช่างชำนาญงานนะครับก็คือมีช่างเชษกับช่างหนุ่มนะครับผมสุราษฎร์ธานีนะครับรู้จักกันดีนะครับรู้จักกันดีในสุราษฎร์ธานีนะครับ ช่างเชษกับช่างหนุ่มนะครับ ช่างหนุ่มก็มสยามนะครับมสยามปวสนะครับ ช่างเชษก็เทคนิคสุราษฎร์ปวสนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าปอตรีไม่กล้าเรียนเดี๋ยว เดี๋ยวจะรู้มากนะครับตอนนี้ก็รู้มากแล้ว นะครับ ก็คนนี้ปอตรีนะครับ คนนี้ คนนี้ปอตรีรามครับคนนี้รู้กฎหมายเยอะครับอย่าไปพูดมากครับ
ไหนตู้เย็นสามลูกที่ว่าเรามาซ่อมอ่ะ
ก็เอาไปขายหมดแล้วครับ ฝนตกช่วงนี้ งานเยอะเกิน ทำไม่ทันนะครับ เอาเสียบเลยเสียบเลย เสียบเลยเสียบเลย
ไปไหน
ดูแอมนะครับ เปิดแล้วก็ลงโอเคผ่านนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูแรงดันนะครับ มันต้องกดไม่อยู่นะครับแต่ใช้เวลานิดนึง มันต้องกดแล้วรั่วนะครับเทสแรงอัดนะครับโอเคนะครับ ดูดนะครับมีดูด ใครการดูด กดแล้วไม่รั่วนะครับถ้ารั่วก็คือจบนะครับ ถ้ารั่วก็ทิ้งไปเลย โอเคนะครับถอดปลั๊กนะครับ เอ่อ เคาะตัวนี้ออกมา แล้วก็ผ้าเช็ดนะครับ ทำสีนะครับ เอาเอาผ้าเช็ดหยาบๆทำ ทำสีดำนะครับ นะครับผมนะครับ ทำสีดำ ผ้าเช็ดเลยก็หาอะไรมารองเลยทำสีดำเลยหรือไม่ต้องทำอ๋อไม่ต้องทำก็ได้ ไม่ต้องทำเพราะว่ามัน มันของเก่า กลัวมันจะขึ้นสนิมไม่ขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ต้องทำนะครับ แค่เช็ดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอา เอ่อ ไปเอาตู้ลูกนู้นลูกที่ว่าเราจะเปลี่ยนคอมมานะครับ มาใส่ นะครับโอเคได้อยู่ครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำสีนะครับเพราะว่าลูกค้ารู้แล้วว่าเรา ใส่คอมเก่านะครับแต่ถ้าเรา โอเคไปเอาตู้มา ก็ขอบคุณวิธีการ test test คอมนะครับ test คอม ตู้ลูก ลูก ลูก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  ถูกต้องลูกนั้นครับลูกนั้นลูกลูก ลูกใหม่ๆหน่อยครับ ถูกต้องลูกนั้นครับดึงออกเลย เอ่อเดี๋ยวใช้ไฟเผานะครับ แล้วก็ตัดออกไปโอเค ตอนนี้คอมเสีย ตัวนี้ครับ ก็ผมอธิบายไปด้วยนะครับ ทำงานระหว่างนี้นะ อธิบายไปด้วยแล้วก็นั่นไปด้วย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถอดคอมตัวนี้ครับ ก็เวลาเปลี่ยนคอมก็ต้องเปลี่ยนไดรเวอร์ด้วยนะครับ โอ้อันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับขาเหมือนกันนะครับพอยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็ถอดแจ็คออกมานะครับเห็นไหม สามขานะครับ overload นะครับ ตอนนี้ใช้คัตเตอร์ตัดก่อนนะครับพอดีแก๊สยังไม่มา อ๋อน้องแก๊สอยู่ในรถครับ แก๊สอยู่ในรถ ไปมาเลย ตอนนี้เป็นน้ำยาหกร้อยนะครับ หกร้อย หกร้อยก็ต้องล้างระบบนะครับเดี๋ยว ต้องล้างระบบนิดนึง ก็ ล้างระบบแล้วก็ เปลี่ยนคอมนะครับเปลี่ยนคอม ก็เทคนิคของผมถ้าเป็นงาน คอม ไม่ดำน้ำน้ำมันไม่ดำก็ ต้องล้างต้องล้างยังไงต้องก็ต้องล้างครับ เดี๋ยวมันจะย้อนนะครับเพราะว่า เราจะเกเป็นน้ำยาเป็นน้ำยา อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ จะเกใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องใส่ถอนใส่ถอนแล้วก็ล้างระบบ ครับ ไปได้ไหม เอาครีมมา คอยเช็คไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย ลองดูลวดดิ ลวดไหม ลวดเชื่อม ระวังโดนโทษครับ ท่อนๆไหมนะ ดูไอ้นั่นดิ เอ่อ ตัวนี้น้ำของเดิมเป็นน้ำยา อาร์ หกร้อยนะครับ อันตรายครับ เอาไหม มีไหม คัตเตอร์มีไหม ดูที่ดูที่หายนะหายชื้น คัตเตอร์คัตเตอร์ น้ำมันน้ำมันออก น้ำมันเพียบลาย ก็จะธรรมดา คัตเตอร์ไม่มีนะ ร้านร้านไม่คัตเตอร์นะ มาแล้วคัตเตอร์มา ต่อไป ต่อไปหมดเลย ยกออกไปแล้วนะ โอเค